สายที่สองของเราก็น่าจะพร้อมกันแล้วนะคะคุณพี่คุณหมอเดี๋ยวเรามารับสายที่สองกันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรเอ่ย
ชื่อโอ๊ตครับ
โอเคคุณโอ๊ตอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
สามปีครับ
ยี่สิบสามปีโอเควันนี้คุณโอ๊ตมีอะไรอยากจะสอบถามคุณหมอเติ้ลของเราคะ
คืออยากสอบถามคุณหมอว่าอย่างโอ๊ตนะครับอายุน้อยๆอยู่อย่างเงี้ยครับสามารถอ่ามีอาการเหงือกร่นได้ไหมครับผมแล้วการเหงือกร่นเนี่ยเหงือกร่นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรเหรอครับ
อืม เหงือก
อ
แล้ว
ร่น
สามารถแก้ไขยังไงได้บ้างอะครับ
ืม
โอเคพิธีกรไม่เห็นภาพเลยค่ะคุณพี่
ยี่สิบสามเอง ยี่สิบสามเอง
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เหงือกร่นค่ะ
ก็สำหรับเหงือกร่นเนี่ยในคนที่อายุน้อยจริงๆก็ก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อืม
อาจจะด้วยมีการสูญเสียฟัน
ค่ะ
บางตำแหน่งหรือว่าฟันขึ้นผิดตำแหน่ง
อืม
หรือฟันซ้อนเกบางที่มันก็อาจจะทำให้เอ่อเหงือกเนี่ยมันเปลี่ยนรูปร่างไปตามฟันเนาะ
อื
แล้วบางคนจัดฟันเสร็จก็เลยเหงือกก็อาจจะไม่ได้ตามมาตลอด
ม
อื
อะไรอย่างนี้แต่
อืม ก็อาจจะเกิด
ม
ว่า
เหงือกร่นได้
อ่าแต่ว่าสาเหตุหลักๆที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือมีการแปรงฟันที่ผิดวิธี
อืม
นะครับเราแปรงไปโดนเหงือกเยอะหรือว่าแปรงแรงเกินไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมคุณน้องขำเลยค่ะ
ก็
ไม่กำลังนึกถึงตัวเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
ก็ถ้าถ้าเราแปรงแรงเกินไปหรือแปรงผิดวิธีครับคนที่แปรงแบบถูๆๆอย่างเดียวอย่างเงี้ยแล้วไป
ค่ะ
อืม
แล้วไปโดนบริเวณคอฟันที่มันใกล้เหงือกมากก็จะทั้ง
อืม
อืม
คอฟันสึกด้วยแล้วก็เหงือกก็ร่นดได้ด้วยนะครับ
อืม
เบื้องต้นเลยก็คือดูก่อนว่าเราเราแปรงฟันถูกวิธีไหมนะครับ
อืม
ส่วนถ้าบางคนที่รู้สึกเหงือกมันร่นเยอะจริงๆเป็นเฉพาะบางซี่หรือบางจุดอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
ก็แนะนำให้หาคุณหมอปรึกษาคุณหมอเหงือก
อืม
หมอเฉพาะทางด้านเหงือกจะดีกว่านะครับเพราะอาจจะมีการเติมเหงือกตัดแต่งเหงือกอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
อื ม ค่ะ
อืมโอเคก็ตามที่คุณหมอเติ้ลแจ้งนะคะน้องโอ๊ต
ครับ
โอเคแล้วน้องโอ๊ตอันนี้คือมีเหงือกร่นหรือยังคะ
เริ่มมีเศษอาหารติดเหงือกบ้างแล้วครับ
อ๋อแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นผิดปกติแบบที่คุณหมอบอกว่าร่นเยอะบางซี่ถูกไหม
อืม
ใช่ครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ระวังระวังเรื่องของของการแปรงฟันเนาะจากที่คุณหมอแนะนำเมื่อสักครู่
อืม ใช่
ส่วนถ้าสมมติซี่ไหนมันร่นผิดปกติอ่าพี่ก็แนะนำเนาะเข้ามาพบคุณหมอเติ้ลที่สาขาของพี่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
โอเคจ้าน้องโอ๊ตมีอ่าน้องโอ๊ตมีอะไรสอบถามพี่เพิ่มเติมไหมหรือคุณหมอ
คุณหมอตอบเคลียร์มากเลยครับไม่มีแล้วครับ
โอเคได้ค่ะยังไงพี่ขอบคุณเนาะที่น้องโอ๊ตเข้ามาร่วมสนุกกับรายการของเราวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ